มิตซูบิชิ TRITON PLUS ปี 2018 คันนี้เป็นรุ่น GLS Limited นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดรอบคันกันครับกระจังหน้าเป็นสีลมควันนะครับ ลูกค้าเป็นสีโครเมียมมานะจะติดลมควันให้นะ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟเลี้ยว มีไฟตัดหมอกให้นะ แม็กเป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับ ยางปีใหม่ๆเลยนะ กระจกเป็นสีโครเมียมนะครับ มีไฟเลี้ยวข้างที่กระจกให้ด้วยนะ แล้วก็คันนี้เป็นยกสูง มีบันไดข้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โป่งหน้าโป่งหลังครบเลยนะ ไฟท้ายเดิมๆนะครับ แล้วก็คันนี้มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะลูกค้า เดี๋ยวไปดูแม็กไลเนอร์คันนี้ครับ แม็กไลเนอร์เดิมๆใหม่ๆเลยครับลูกค้าน็อตเดิมๆยังไม่เคยขยับเลยครับคันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันครับ ภายในเป็นกระจกไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าได้ปรับได้รอบทิศทางนะ ไฟปรับได้4ระดับนะครับ แล้วก็เป็นกุญแจ push start นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะ คันนี้ไมล์น้อยมากลูกค้าไมล์เพียง 48,000 เท่านั้นนะครับ จอเป็นจอเดิมโรงงานนะครับ มีกล้องถอยหลังให้นะ แอร์ปรับออโต้นะครับ เกียร์ธรรมดา6 speed ก็คันนี้เป็นเบาะหนังนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวไปดูข้างหลังครับ คันนี้เป็นตัว cab เปิดได้นะครับ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับ สวยๆเลยนะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องเดิมๆเลยลูกค้าแห้งๆนะครับน็อตเดิมๆยังไม่เคยขยับเลยนะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Mitsubishi Triton คันนี้นะครับ ทางเราขายเพียง 339,000 บาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่ 5,000 ปลายๆนะ ลูกค้าท่านใดสนใจรถรุ่นไหนก็ทัก inbox เข้ามาสอบถามได้เลยครับ